คำหนุนใจประจำวันจากพระวจนะ โดยอาจารย์ธงชัย ประดับชนานุรัตน์ อ่านโดยอัครพลทรัพยอาจิน คอลัมน์ที่ 288 ตอน ความอิจฉาริษยา ภัยร้ายที่น่ากลัวกว่าโควิด-19 ความโกรธนั้นโหดร้าย และโทสะนั้นท่วมท้น แต่ใครเล่าจะทนเผชิญความอิจฉาริษยาได้ An angry person is dangerous, but a jealous person is even worse. พระธรรมสุภาษิตบทที่ 27 ข้อ 4 สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับ ปกติไวรัส โรคร้าย หรือความโกรธนั้นน่ากลัวอยู่แล้ว แต่ความอิจฉาริษยากลับน่ากลัวมากกว่าครับ ไวรัสโรคร้ายหรือความโกรธนั้นอันตราย แต่คนอิจฉาริษยากลับสร้างความเสียหายมากกว่า จึงมีคำกล่าวไว้ว่า โกรธคือโง่ โมโหคือบ้า อิจฉาคือน่าอนาถา ริษยาคือวิบัติ พี่น้องครับ ความโกรธหรือความโมโหมักเกิดขึ้นชั่ววูบ หรือแม้แต่ไวรัสร้ายที่เกิดระบาดขึ้นช่วงเวลาหนึ่ง และอาจจะสร้างความเสียหายมากก็จริง แต่มักจะไม่ยืดเยื้อยาวนานมากนัก เพราะสักครู่ก็หายโกรธ ได้สติ ยุติ และชดใช้ หรือได้พบวัคซีน ใช้ช่วยป้องกัน และพบยาพร้อมวิธีรักษาให้หายขาดได้ แต่คนอิจฉาริษยาคือความประสงค์ร้ายที่แอบแฝง ฝังลึกอยู่ในใจ ที่รอเวลาพร้อมทำร้ายและทำลายผู้อื่น เป็นวงกว้างและลึกอย่างเลือดเย็นน่ากลัวและยาวนานมากกว่าครับ มาร์กาเร็ต แทชเชอร์ สตรีเหล็กผู้โด่งดังของอังกฤษ ถึงกับกล่าวว่า จิตใจของคนริษยาสามารถทำลายล้าง และมันไม่เคยเสริมสร้าง The spirit of envy can destroy, it can never build. ความอิจฉาริษยามักจะดำรงอยู่ต่อไปอย่างยาวนาน ตราบใดที่คนถูกอิจฉาริษยานั้นยังมีความสุขอยู่ ภารกิจช่วยชีวิตของคนที่มีความอิจฉาริษยาจะเป็นภารกิจต่อเนื่องตลอดชีวิตของเขา จนกว่าผู้ที่ถูกอิจฉาริษยาจะล้มหรือพังทลายลงครับ เห็นไหมครับว่าคนขี้อิจฉาริษยานี้น่ากลัวจริงๆ แล้วพระวจนะของพระเจ้าได้กล่าวอะไรในเรื่องนี้ พระคัมภีร์บอกเราว่า ความอิจฉาริษยาเป็นการงานของเนื้อหนังครับ 1. มันกัดกร่อนกระดูก อย่างที่ปรากฏในพระธรรมสุภาษิตบทที่ 14 ข้อ 30 ได้กล่าวว่า ใจสงบเยือกเย็นให้ชีวิตกับร่างกาย แต่ความอิจฉาริษยากัดกร่อนกระดูก 2. มันเข็นฆ่าคน อย่างที่ปรากฏในพระธรรมโยบบทที่ 5 ข้อ 2 ได้กล่าวว่า คนโง่ตายเพราะโทสะจริต ความอิจฉาริษยาเข็นฆ่าคนเขลา 3. มันต่อต้านให้ร้ายคนของพระเจ้า ดังที่ปรากฏในพระธรรมกิจการของอัครทูตบทที่ 13 ข้อ 45 ได้กล่าวว่า เมื่อพวกยิวเห็นผู้คนมากมายก็อิจฉาริษยายิ่งนัก จึงพูดให้ร้ายต่อต้านสิ่งที่เปาโลกำลังกล่าว 4. มันเป็นวิถีโลกที่บั่นทอนทำลายความเป็นหนึ่ง อย่างที่ปรากฏในพระธรรม1โครินธ์บทที่ 3 ข้อที่ 3 ได้กล่าวว่า ท่านยังอยู่ฝ่ายโลก เพราะยังมีการอิจฉาริษยาและการทุ่มเถียงกันในหมู่พวกท่าน เช่นนี้แล้วท่านก็อยู่ฝ่ายโลกไม่ใช่หรือ ท่านก็ประพฤติตัวเหมือนคนธรรมดาไม่ใช่หรือ พี่น้องครับ แล้วเราควรจะรับมือและจัดการกับความอิจฉาริษยาได้อย่างไรครับ 1. เราต้องตื่นตัวและระวังสิ่งที่จะมากระทบใจทำให้เราเกิดความอิจฉาริษยาผู้อื่น 2. เราต้องมีสติรักษาใจให้นิ่งและควบคุมอารมณ์ให้สงบได้ในเวลาที่เกิดความอิจฉาริษยา 3. เราต้องไม่ด่วนพูดหรือทำอะไรออกมาจากความอิจฉาริษยาในขณะนั้นให้เตือนสติถึงผลเสียของการกระทำที่มีแรงจูงใจมาจากความอิจฉาริษยา 4. เราต้องหยุดมองและนับแต่ความเด่นดีของคนอื่นและหันมาดูความดีอะไรที่เรามีอยู่และรู้จักขอบคุณพระเจ้าและพอใจกับสิ่งที่เรามี 5. เราต้องไม่มัวเปรียบเทียบมุ่งแข่งขันกับผู้อื่นว่าใครดีที่สุดหรือดีกว่ากันแต่จะเปลี่ยนความอิจฉาริษยามาเป็นแรงบันดาลใจผลักดันให้เราพัฒนาตัวเราเองให้ดียิ่งขึ้น 6. เราควรหาบุคคลที่จะเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณที่เจตนาดีต่อเราเสมอมาและระบายความรู้สึกอิจฉาริษยาที่เรามีให้ท่านฟังและถ่อมใจขอรับคำปรึกษาเพื่อเราจะมาพิจารณาแยกแยะและปฏิบัติตาม 7. เราควรจัดเวลาอ่านพระวจนะของพระเจ้าเพื่อหาและรับคำแนะนำวิธีการจัดการกับความอิจฉาริษยาตามวิถีทางของพระเจ้าอย่างถูกต้องและเหมาะสม 8. เราควรทูลขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าในด้านกำลังเพื่อสามารถบังคับตนในด้านสติปัญญาในการจัดการกับความอิจฉาริษยาได้อย่างมีประสิทธิภาพ และ 9. เราควรมีน้ำใจแนะนำหนุนใจและเตือนสติพี่น้องให้ระวังพิษภัยของความอิจฉานี้และรณรงค์ให้เกิดการร่วมมือช่วยกันป้องกันและเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบในเรื่องนี้ พี่น้องครับ หวังว่าพี่น้องที่รักจะตื่นตัวและระวังภัยของความอิจฉาริษยาอันแสนอันตรายนี้ที่ร้ายแรงยิ่งกว่าโรคโควิด -19 มากมายหลายเท่านัก ให้เราพิชิตความอิจฉาริษยานี้ด้วยความรักที่มาจากพระเจ้าและฉีดวัคซีนฝ่ายจิตวิญญาณหรือพระวจนะของพระเจ้าและพระวิญญาณบริสุทธิ์ เพื่อป้องกันและรักษาโรคอิจฉาริษยานี้ด้วยกันณบัดนี้เลย จะดีไหมครับ ขอพระเจ้าอวยพรและเสริมกำลังนะครับ สวัสดีครับ คำหนุนใจประจำวันจากพระวจนะ โดยอาจารย์ธงชัยประดับชนานุรัตน์ อ่านโดยอัครพลทรัพยอาจิน